สวัสดีค่ะ ย้อนชีวิตพี่ญาคนรุมจากคนรับใช้สู่เจ้าของโกดัง สามสิบ ล้าน จากแม่ค้าหมูทอดโนเนมสู่เจ้าของอาณาจักร สามสิบ ล้าน ประวัติพี่ญาคนรุม เธอเริ่มต้นจากศูนย์ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยสองมือ สู่การเป็นเจ้าของตลาดค้าส่งที่ช่วยสร้างชีวิตให้ผู้คนมากมาย แต่เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบล่าสุด เธอกำลังเผชิญดราม่าร้อนแรงในโลกออนไลน์ มาร่วมติดตามเรื่องราวของเธอคนนี้กันใครเคยเดินตลาดดินแดงต้องรู้จักพี่ญา จากแม่ค้าหมูทอดธรรมดาสู่เจ้าของตลาดค้าส่งขนาดใหญ่พี่ญาคนรุม หรืออภิญญาศรีสมบูรณ์คนพัทลุง เริ่มเป็นที่รู้จักจากการแบ่งปันสูตรอาหารผ่านช่อง YouTube ก่อนได้รับฉายาและคำแนะนำจากเอิร์ธสดชื่น จนมีช่องทางขายของเป็นของตนเอง พี่ญาต่อยอดธุรกิจจากการขายของทอดสู่สินค้าหลากหลาย และเปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยนำสินค้ามาขายร่วมกันภายใต้มาตรฐาน ขยันอดทนซื่อสัตย์จริงใจทำของอร่อย ปัจจุบันโกดังพี่ญากลายเป็นตลาดค้าส่งที่คึกคักที่สุดแห่งหนึ่ง เน้นขายสินค้า ดี ราคาถูกและอร่อย จนได้รับการขนานนามว่าเป็นตลาดอาชีพ ที่ช่วยสร้างรายได้ให้คนจำนวนมาก จากอาชีพคนรับใช้จนมีเงินสร้างโกดัง สามสิบ ล้าน พี่ญาเคยเล่าเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ ที่ถูกเผยแพร่ทางช่อง YouTube เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน หกเจ็ด เปิดเส้นทางชีวิตเริ่มต้นจากคนรับใช้กว่าจะมีวันนี้ไม่ง่าย ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ พี่ญาเล่าให้ฟังว่าตนเป็นคนพัทลุงมีฐานะยากจน จนที่สุดในหมู่บ้านถึงขั้นไม่มีข้าวกิน ครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมด สี่ คน ตนเป็นคนที่สาม ถามว่าเรียนเก่งไหม เรียนเก่ง แต่ต้องเสียสละให้คนอื่น ในสี่คนจะได้เรียนแค่สองคน เริ่มต้นอาชีพแรกเมื่ออายุ สิบสองถึงสิบสาม ปี ด้วยการเป็นคนรับใช้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ปี ตื่นตีห้าซักผ้ากวาดบ้าน ล้างห้องน้ำ ทำกับข้าว ต้องเสร็จก่อน แปดโมง โฟกัสแค่ว่าฉันต้องทำให้ดีที่สุด แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตเกิดขึ้นเมื่อเธอได้เรียนรู้การขายปลาทอดจากร้านข้างๆ และเริ่มต้นธุรกิจของทอดของตัวเอง แม้จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ทั้งฝนตกลูกค้าไม่มา หรือต้องทำงานหนักจนดึกดื่น แต่เธอไม่เคยย่อท้อด้วยความขยันและมุ่งมั่นพี่ญาขยายแผงของทอดสู่ตลาดดินแดง เธอตื่นตั้งแต่ตีสามเพื่อเตรียมของขายทุกวันไม่เคยหยุดแม้กระทั่งวันเดียว เป็นเวลานานกว่า สิบ ปี จากปลาทอด เธอเพิ่มเมนูเป็นไก่ทอดหมูทอด หมูกระจกหมูยอทอดจนขายดิบขายดีสร้างรายได้มากมาย ความความสำเร็จจากการขายของทอดช่วยให้เธอปลดหนี้มีบ้านเป็นของตัวเองและเก็บเงินได้มากขึ้น จนในที่สุดก็สามารถสร้างอาณาจักรธุรกิจมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาทได้ในปัจจุบัน อาณาจักร สามสิบ ล้านมีอะไรบ้าง ร้านพี่ญาคนรุมรังสิตปทุมธานี นอกจากของทอดที่ขึ้นชื่อแล้วยังมีสินค้าอื่นๆที่น่าสนใจมากมาย โดยเฉพาะน้ำพริกหลากหลายชนิดบรรจุภัณฑ์สวยงามในราคาเพียงกระปุกละ ยี่สิบ บาท เหมาะสำหรับซื้อไปรับประทานเองหรือนำไปขายต่อก็ได้กำไร นอกจากนี้ยังมีโซนขนมให้เลือกมากมายในราคาถุงละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ตอบโจทย์พ่อค้าแม่ค้าที่กำลังมองหาสินค้าไปขายต่อ หรือใครอยากซื้อไปรับประทานเองก็คุ้มค่า อีกทั้งยังมีอาหารทะเลสดๆให้เลือกซื้ออีกมากมาย แม้ลูกค้าจะเยอะแต่บรรยากาศในร้านก็ไม่อบอ้าว เพราะมีพัดลมขนาดใหญ่คอยให้ความเย็นสบายใครผ่านไปผ่านมา แวะไปเลือกซื้อสินค้าคุณภาพดีราคาประหยัดที่ร้านพี่ญาคนรุมกันได้เลย อยู่ที่คลองหลวงปทุมธานี เปิดเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวัน สะท้อนชีวิตพี่ญาคนรุมบทเรียนเป็นสิ่งสำคัญย้ำช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส จากชีวิตที่เคยยากจนพี่ญาคนรุมตระหนักถึงความสำคัญของเงินและเชื่อว่าเงินสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ จากพี่ญาเล่าถึงประสบการณ์ในวัยเด็กครอบครัวยากจน ไม่มีใครเหลียวแล ทำให้เธอตั้งปณิธานว่าจะต้องขยันทำมาหากินเพื่อให้ได้เงินทองมากพอที่จะช่วยเหลือครอบครัวและคนอื่นๆที่กำลังลำบาก ปัจจุบันพี่ญาประสบความสำเร็จในชีวิตและสามารถช่วยเหลือคนรอบข้างได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ เธอยังขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจเธอมาตลอด พร้อมอวยพรให้แฟนคลับทุกคนได้รับแต่สิ่งดีๆ ตอบแทนกลับไปด้วยเช่นกัน เรื่องราวของพี่ญาเป็นเครื่องเตือนใจว่าเงินมีความสำคัญไม่เพียงแต่ตนเอง แต่ยังสามารถสร้างความสุขและเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้อื่นได้ด้วย เจอดราม่าเพจดังแฉบังคับขายของถูกแลกค่าเช่าที่แพง เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์หลังเพจดังโรดคนลุมออกมาแฉพี่ญาคนรุม แม่ค้าชื่อดังเจ้าของโกดัง สามสิบ ล้านว่าบังคับพ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาขายในพื้นที่ของเธอ ให้ลดราคาสินค้าลงครึ่งหนึ่ง แลกกับการได้เช่าพื้นที่ขายของ ซึ่งมีราคาสูงถึงหลักหมื่นบาทต่อเดือนในทำเลทอง หรือคิดรายวัน สองร้อย บาทในจุดทั่วไป มีคลิปหลักฐานเผยให้เห็นพี่ญาคนรุม แจ้งให้แม่ค้าร้านปลานิลแดดเดียวลดเหลือราคา สิบ บาท จากเดิมที่ขาย ยี่สิบ บาท ยิ่งตอกย้ำข้อกล่าวหา ทนายเดชากิติวิทยานันท์มองว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายผิดกฎหมายหลายข้อหา ทั้งการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม การข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการใดและอาจเข้าข่ายหลบเลี่ยงภาษีจากการรับเงินสดเท่านั้น จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ไทเกอร์ ดอท คอม ค่ะ